สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันในทุเรียนเนี่ยมื้อนี้ อุ้ย ทุเรียนหน่วยน้อยๆ ตอนฝนซื้อฝนบ่ได้ถามแล้วจ้ะว่าลูกใดเป็น เพิ่นว่ามัน มีมีมีหลายสายพันธุ์นะจ๊ะมีทั้ง นกกระจิบ อ่ากระดุม ชะนีจ้ะ สามสี่หน่วยเนี่ยเพิ่นซื้อมา มันรวมกันจ้ะเพิ่นขายโลละร้อย <laughs> เพิ่นไปขาย นี่ น้อยๆจ้ะฝนบ่รู้ว่าอันใดเป็นพันธุ์ใดนะแต่มันรวมรวมกัน แต่ว่าอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นกระดุม ฝนก็คิดเอาได้ฝนบ่รู้จักดอก มีอยู่สองสี่ห้าห้าลูกจ้ะแต่น้อยๆจ้ะ เบิดนี่สี่ร้อยโลละร้อยสี่โล อันนี้แตกแล้วโอ้ย เจ็บ บ่บ่แปลกจ้ะที่ที่โลละร้อยเพราะว่ามันแตกแล้วมันก็ลูกเล็กๆนะ ฝนแงะมันก่อนแงะอันที่มัน สามารถแงะได้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะเอาไปทางไหนก็ไปก่อน มันเกียงมีดฝนก็พร้อมอยู่ เอ๊ะ นั่นแงะได้จ้ะ มันแตกนี่คือมันคือว่ามันแบบเทียคักแล้วจ้ะแบบว่า พร้อมที่จะทำขนมได้นะ เละตุ่มเปะ <laughs> อืม โอ้อันนี้เละแล้วจ้ะ เละ เละมาก เละมาก เละตุ้มเปะบะเละเปะ บ่ได้กินดอก อันนี้ต้องทำขนมน้ำกะทิอย่างเดียว แต่ฝนยังไม่ได้ซิมนะว่ารสชาติเป็นไง ปอกเหมือนกล้วย ปอกทุเรียนด้วยมือเปล่า อย่าหือเลยจ้ะใครก็ได้อย่าหือกับอีฉัน อีฉันสามารถฆ่าด้วยมือเปล่า <laughs> โอ้โห ใครสามารถกินได้ฉันจะไม่เชื่อเลย ฝนนี่แหละกินได้ ชิมมันซื่อจ้ะ มัน หวาน มันแก่คักแล้วจ้ะมันสุก เดี๋ยวขอแบบปอก จริงจังกันไปเลย น้ำล้างมือฝนแซ่ฝนใส่อ่าล้างมาจ้ะล้างน้ำแข็งมา ตอนนั้นเพิ่นก็ยังสุกอยู่ เคาะ อืมเละทุกอันหรือเปล่า ฝนขอแกะน้อยๆนะจ๊ะเพราะว่าฝนแห้งบ่พอแกะบ่เป็น นี่ เล็กน่ารัก อันดับแรกก็ต้อง นี่ อาจจะเบิ่งดู ขาวยิ่งกว่าอะไร ขาวกว่าหน้าเราก็ทุเรียนนี่แหละ เบิ่งเม็ดแล้ว อ่อน อ่อนกว่าเราก็ทุเรียนนี่แหละ อือหือ เอาไปกินกับน้ำพริกได้เลยค่ะ อันนี้ก็แก่จนเละ อันนี้ก็อ่อนจนแบบหวาน <laughs> หวานแบบ โอ้ยหวานแบบอะไร หวานเหมือนแตงกวาอ่อน <laughs> กินกับน้ำพริกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันนายของให้เนาะ ผมเลือกเลือกเองนะจ๊ะ แม่ค้าเป็นคนเลือกให้ เอาฝนขอพามานี่กันมาเนี่ย พาแบบไหน พาแบบแม่ค้าก็ทำกันนะ ที่แบบ สามเหลี่ยมก่อนแล้วกัน นี่ ทานปลาสุกอะ ทิ้งมันไว้ก่อน อืมอันนี้สุกจ้ะ ลูกนี้กินได้ ลูกนี้กินได้ไม่เละ จัดไป อันดับแรกปัดหัวก่อน วันนี้ได้กินดีป่ะเนาะเนาะ สองหน่วยพันไปบ่ได้กินจ้ะ หน่วยแรกเละตุ้มเปะ ไว้ทำขนม สวยงาม <laughs> ชิมมันกัน จะกินดอกไม้ อืม อร่อย อืม อร่อย ตั้งไว้ ปัดตูด ปัดหัวแล้วเขาก็ปัดตูด อันนี้นาทีแบบ เนี่ย โอ๊ย <laughs> ถุงมืออยู่ใส่ดอก จับแห้งกับอะไร งาเจ็บ ช่วยด้วย อ้ายก็อยู่ในบ้านเลยจ้ะ ถ้าสิถ่ายมาเฟียมันเฮ็ดให้กินก็สิ ก็สิบ่ได้กิน อืม ช่วยด้วย นั่น บอกมันกล้วยอีกแล้วมันสิรอดบ่ล่ะบัดนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรจ้ะเดี๋ยวซิมันก่อน ชะนีบ่ะ อืม กินนี่ก่อนบ่บ่คัก โอ้ย ผัดพี่คนอื่นเพิ่นซื้อนะเพิ่นคือได้ซื้อหน่วยดีแต่เพิ่นซื้อพร้อมฝนได้แต่ว่าแต่แต่ละหน่วยของเพิ่นนี่ดีดี ปฐมฝนคือเป็นแนวนี้ อืม อืม มันหน่วยใหญ่นวลใหญ่คักอะ มันเป็นนวลจะเม็ด บ่หวาน มัน น้ำมัน มากินทุเรียนไหม <laughs> ทุเรียนเหรอ อืม อ่ะ <laughs> เอา อย่าหันตูดให้กล้องไหมเออ พ่อใหญ่นี่ มันจะอันนี้บ่หวาน มัน มันอย่างเดียวเลย ปอกเป็นกล้วย โอ้อันนี้ฝนยานอ่อนอยู่ ขอกินลูกนี้ได้ไหม เออ ฟังเสียงแล้วน่าจะ ได้การที่สุดแล้วไหม อันนั้นก็ที่ฝนแกะเมื่อกี้นี่ก็ ใส่ได้จ้ะ เนื้อได้จ้ะเนื้อใส่ได้กับ กะนิ่มอยู่ แต่ว่าฝนมันมันเกินไป มันมีสุพรรณน่ะอยู่เนี่ยยกเว้นหมอนทอง <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้ ยืนยังถนัดจ้ะ จ๊ะเอ๋ ปึ๊บ ชิมดูก่อนนะคะ ไหนดูสิ อืม หน่วยนี้อร่อยสุด บ่เคยได้กินแซ่บจ้ะ ถ้าบ่ได้เสียเงินพันนี่ก็สิบ่ได้กินแซ่บหรอกฝนนะ สามสี่ร้อยบ่ได้กินแซ่บ ถ้าเงินพันบ่ฮอดก็สิบ่ได้กินจ้ะ อันของแซ่บๆเนี่ย ทุเรียนนะ อืม ฝนไปแล้ว กับทุเรียน ละเกะละกะพวกนี้นะจ๊ะ ไปพร้อมกับทุเรียนซุ้มนี่ แล้วนี่อร่อยสุดแล้วนะ อันนี้ก็มัน มันมันเลยขนาดนี้เนี่ย มันมาก อันนี้ก็ เละจะเฮ็ดได้ขนมอย่างเดียว อันนี้ก็อ่อนกินกับน้ำพริกซะ วันนี้บ่แก่จะคิดว่าอ่อนคือกัน ยังไม่แกะ คิดว่าอ่อนเหมือนกัน ไปแล้วจ้า ฝนนะทำไมคลิปหน้าคลิปนี้สเปะสปะมาก <laughs> แล้วผมเหตุงานกันจะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย น้ำทิ่มมือ โอ้ ได้เลือด ฝนเพิ่งเห็น ถึงว่าฝนเจ็บแหง ถึงกับห้อง โอ้ยเลย สวัสดีค่ะ